ค่ะนายจงกิจเพิ่มทรัพย์
ที่เป็นประธานรุ่นนี้ได้ยินข่าวมาอยู่สวนป่า นี่เกือบไม่จบนะนี่ไปถามชีวิตดูเกือบไม่จบผมไปไล่ออกจากสวนป่า
โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยและเป็นอดีตผู้ฝึกสอนสโมสรบุรีรัมย์ พี อี เอ อดีตผู้ฝึกสอนทีมเยาวชนทีมชาติไทยและนักเรียนไทย ยู สิบแปด ปีนะครับและเป็นอดีตผู้ฝึกสอนเยาวชนยอดเยี่ยมแห่งเอเชียครับผมขอเสียงปรบมือครับ ครับท่านต่อมาครับ นายชัชวาลผูกดวงครับก็เป็น นักกีฬานะครับฟุตบอลโรงเรียนประสานวิธานปัจจุบันเป็นครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านยางสารสารกิจราชวิทยานะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามนะท่านต่อมาครับ สิบเอกชวลิตบุญทวีครับ นะครับปัจจุบันท่านรับราชการทหารบกนะฮะที่กองทัพบกสังกัดกรมรบพิเศษที่สี่ค่ายสฤษดิ์เสนานะครับ ท่านต่อมาครับสิบโทเกรียงไกรอุระงามครับปัจจุบันท่านรับราชการทหารกองทัพบกสังกัดกรมรบพิเศษที่หนึ่งกรมพลร่มป่าหวายนะฮะ ท่านต่อมาครับพันจ่าอากาศเอกสราวุธอินแป้นครับ ปัจจุบันท่านรับราชการทหารนะฮะแล้วก็ เป็นนักกีฬาอาชีพนะครับในชีพกีฬาฟุตบอลครับท่านต่อมาครับ นายยศพลเทียงนาครับ นะครับท่านปัจจุบันเป็น นักกีฬาอาชีพสโมสรกีฬาฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะ ท่านต่อมาครับนายนำโชคจิตแม้นครับปัจจุบันท่านเป็นครูโรงเรียนบ้านหัวงัวแท่นศิลาวิทยานะครับอยู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสองครับ นี่ก็เป็นผู้ร่วมเสวนากับเราครับครูสมชายครับ
ครับอันดับแรกผมอยากให้คุณครูสมจิตนะครับได้เล่าประสบการณ์นะครับก่อนที่จะมาถึงในวันนี้แล้วก็มีลูกศิษย์นะสี่ห้าท่านในนี้แค่ต้นๆนะฮะที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับได้ได้กล่าวความเป็นมานะครับว่าเป็นยังไงแบบไหนนะครับถึง มาผ่านแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับและทำให้ลูกศิษย์เจริญก้าวหน้าตรงนี้ได้นะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สมชายนะครับ ผมเป็นศิษย์เก่ารุ่นสองรุ่นน้องที่โสภานะครับรุ่นสองครับเรียนตามกันมานั่นแหละครับ ตรงกันข้ามกับพี่โสภาตรงที่ว่า ผมอยากเรียนที่นี่แต่ก็ไม่มีวาสนาได้เรียน <laughs> พี่โสภาเนี่ยอยากเรียนในเมืองใช่ไหมครับ แต่ไม่มีวาสนาได้เข้า ผมเนี่ยอยากเรียนที่นี่แต่ก็ไม่มีวาสนาได้เรียนนะครับในยุคนั้นก็ ไม่มีอาคารเป็นสนามบินเก่าในยุคสงครามล้วนๆนะครับก็เลย ไม่มีโอกาสได้เรียนที่นี่ก็เข้าไปศึกษาต่อที่โรงเรียนสุวิทยาคารนะครับแต่ก็กลับมาจบที่นี่อยู่ดีสรุปแล้วผมก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่นะครับรุ่นที่สี่นะครับรุ่นที่คุณครูสมชายคุณครูคุณครูหมูหลายหลายท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ครับ มองหน้าตา ศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จ ที่ก้าวขึ้นจาก เป็นนักฟุตบอลของสถาบันแห่งนี้ มองหน้ามองตามีรำทั้งชุดเลยนะครับตั้งแต่คนแรกยันชุดสุดท้าย จริงๆแล้วก็ประสานคุณครูบุญสมนะครับว่าให้เอามาหลากหลายสโมสรแล้วก็ จะได้เป็นแรงบันดาลใจกับน้องนะครับแล้วก็ ให้เอามาทั้งสามเหล่าทัพเลยตอนนี้ก็มีทัพบกทัพอากาศ ทัพเรือก็น่าจะอยู่ข้างล่างจริงๆประสานจากที่ไว้นะครับทัพเรือก็คืออยากให้อยากให้ผู้ปกครองได้ เห็นถึงความสำเร็จในผลผลิตของประสานวิทยาคารด้วยนะครับ โรงเรียนเราไม่ได้สร้างเฉพาะเล่นฟุตบอลอย่างเดียวนะครับ สร้างที่หลากหลายให้ สร้างความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ด้วยนะครับ มองไปถึงอนาคตของของลูกหลานฝากผู้ปกครองนะครับมีที่นี้ที่เดียวนะครับที่ พัฒนาเด็กๆแล้วไม่เก็บตังค์ นะ เป็น vision ของของท่านผู้บริหาร ของโรงเรียนเรานะครับตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับท่านชนะศึกมาก็มี vision อย่างนี้เป็นโรงเรียนเดียวนะครับที่ รับเด็กเข้ามาพัฒนาไม่เก็บตังค์ นะไม่เอาตังค์ครับให้ความรู้ให้ ทักษะให้ เทคนิคให้แท็กติกต่างๆทางด้านทางด้านกีฬา โดยคิดในเรื่องของคิด ในเรื่องของการให้เป็นวิทยาทานเท่านั้นไม่เสียตังค์นะโรงเรียนที่อื่นเสียตังค์หมดนะครับแม้กระทั่งโรงเรียนใกล้ๆเรามัธยมตำบลนั้นใกล้ๆนะครับ กระเทียมวิทยา พวกกระเทียมวิทยาเสียตังค์หมด ยกเว้นโรงเรียนเรานะครับ ทั้งหมดทุกคนนะครับรวมรวมถึงพี่ครับนี่จ่ายศน้อยๆนะครับ อย่างจ่าเบียร์อย่างนี้ครับรายได้ปีหนึ่งเจ็ดแปดล้าน คุณครู ต่อปีมีรายได้เท่าไหร่ ทหารยศจ่านะครับรายได้ปีหนึ่งเจ็ดแปดล้าน นักฟุตบอลอาชีพที่ไม่มียศเลยนะครับรายได้ปีปีหนึ่งสิบล้าน น้องเราก็ยัง ผมเดี๋ยวค่อย
ครับผม
มากนะครับที่ ได้แชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยสมัยก่อนนักกีฬาไม่มีหอพักไม่มีที่พักนะฮะ ต้องไปพักที่บ้านคุณจงกิจที่ผ่านมานะครับและหลายๆคนก็ได้ประสบสำเร็จนะครับตอนนี้เราจะให้แต่ละคนนะครับได้ ได้แชร์นะครับเพื่อเพื่อสะดวกในเวลาที่
เนี่ยมีกีฬาเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับดังนั้นเนี่ยต้องถามกันว่าจุดเริ่มต้นของพี่ๆแต่ละท่านเนี่ยในการที่มาเริ่มเล่นกีฬาฟุตบอล คืออะไรแรงบันดาลใจคืออะไรนะครับคำถามเดียวกันที่ทั้งหมดท่านเลยครับ
ใครใครจะเป็นคนตอบครับจะเอาครูเอาทหารหรือ อะไร
ตอบ
นะครับสำหรับการเล่นฟุตบอลนะครับอย่างแรกคือมีมีคุณพ่อเป็นตัวอย่างครับพ่อเป็นไอดอลในการใช้ชีวิตนะครับที่มาเรียนครูก็เพราะว่าเห็นคุณพ่อตื่นไปทำงานทุกเช้าทุกวัน นะครับก็เลยอยากเดินตามรอยส่วนการเล่นฟุตบอลนะครับจริงๆก็ก็หวังที่จะใช้ฟุตบอลเป็นใบเบิกทางครับ เบิกทางก็เพื่อหนึ่งไปเรียนต่ออย่างเข้า โรงเรียนภาษาวิทยาคารนี้ก็ใช้โควต้าฟุตบอลเข้าได้ครับเริ่มแรกชั้นม หนึ่ง ไปอยู่ทับเจ็ดครับไปอยู่ห้องที่เจ็ดหลังจากนั้นจัดเก็บอันดับใหม่ม สอง ก็ไปอยู่ห้องหนึ่งครับห้องห้องคิงของโรงเรียน ครับ แล้วก็ไปมหาลัยก็ก็ใช้โควต้าฟุตบอลเข้าครับ ครับก็จะไม่ค่อยต้อง ต้องพึ่ง พึ่งที่บ้านเท่าไหร่ครับแต่ก็พึ่งอยู่ครับ แล้วก็ใช้เป็นส่วนหนึ่งครับส่วนส่วนอื่นก็ใช้รายได้จากการเล่นฟุตบอลไปช่วยช่วยในการเรียนมหาลัย
ผมว่าน่าจะคล้ายๆกับ พี่ๆทุกคนนะครับที่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือ อาจจะเริ่มต้นด้วยด้วยความชอบ ได้ได้เห็นมันจะเป็นคุณพ่อหรือ รุ่นพี่หรือได้ดูการถ่ายทอดสดทางทีวีครับก็ มันพอมันเห็นทุกวันแล้วมันซึมซับแล้วเราพอเราไปเล่นกับ เพื่อนๆแต่ว่ามันสนุกก็ นั่นนั่นก็เป็นจุดจุดเริ่มต้นของ ของการที่ทำให้ชอบกีฬาฟุตบอลครับแล้วก็ พอเล่นเล่นมาถึงในระดับ มัธยมก็มัน มันเริ่ม เห็นว่าเราสามารถใช้ ใช้ ความสามารถพิเศษทางทางด้านกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลนะครับมา มามาต่อยอดเพื่ออย่างที่พี่โจจี้บอกก็คือได้ไป เข้ามหาลัยหรือเรียนหรือหรือใช้รายได้จากตรงนั้น มา มาช่วยในการ เป็นค่าเทอมหรือเสื้อผ้าใช่เราต้องแลกด้วยความเหนื่อย บางบางวันก็โอ้ทั้งเจ็บทั้งเหนื่อย แล้วต้องอดหลับอดนอนว่าจะเป็นการเดินทางมันมันต้องสู้กลับมาโรงเรียนก็ต้อง เอ่อที่ที่สำคัญก็คือ อย่าอย่าทิ้งการเรียนก็ต้องมาตามงานไปขออาจารย์อาจารย์ครับมีงานค้างไหมครับอาจารย์ครับผม ไปแข่งกีฬามาก็คือต้องมัน มันแลกทุกอย่างเพราะว่าเราเรามี สิ่งที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นก็คือต้องต้องไปแข่งกีฬา เรียนก็ต้อง ต้องไม่ทิ้งเพราะว่ามันมันจะต้องเสียสละหลายๆอย่าง เลิกเรียนเพื่อนเพื่อนกลับบ้านอาจจะไป เล่นกับเพื่อนแถวบ้านแต่แต่แต่พวกพวกพี่ทุกคนเนี่ยก็คือต้องมาซ้อมกีฬากว่าจะกลับถึงบ้านก็ทุ่มหนึ่งกว่าจะได้กินข้าวทำการบ้านอีกกว่าจะได้นอนตอนเช้าก็ต้องตื่นมาโรงเรียน เนี่ยมัน มันต้องแลกด้วยด้วยความเหนื่อยหลายอย่างจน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 กว่าจะมาถึงวันนี้และมีวันนี้ได้ครับ
ครับผมนี่เป็นความรู้สึกนะครับ เนี่ยยังยังอยากกลับไปถามคุณแม่ว่าใช้เงินเท่าไหร่ที่ไปซื้อของยายน้อยของยายแก้วได้
แล้วก็อะไรครับก็คือ มันอาจจะมีเป็นความชอบตั้งแต่เด็กๆครับแล้วก็ พอเข้าโรงเรียนมาก็ได้เตะกับเพื่อนเล่นที่โรงเรียนครับแล้วก็รู้สึกชอบชอบขึ้นเรื่อยๆจน จบป หก ครับจบป หกปุ๊บก็ยังไม่ไม่รู้ว่าจะเอาไงชีวิตต่อจะเรียนแถวบ้านหรือว่ายังไงพอดีผมผมเป็นคนท่าตูมครับ แต่ มาเรียนที่ปราสาท ก็คุณครูที่โรงเรียนพอดีรู้จักกับคุณครูพลอยนะครับก็แนะนำมานะครับว่า มีโรงเรียนที่ทำฟุตบอลอยู่นี่ครับซึ่งผมก็ไม่เคยไปไหนเลยอยู่บ้านก็คือเด็กว่านอกไม่เคยออกต่างจังหวัดหรือว่านอกนอกอำเภอไกลๆนะครับก็คือ มาเรียนแบบมาคัดแบบงงๆนะว่าเฮ้ยปราสาทอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับจน มา พอมาคัดได้ก็มีรายชื่อเข้ามาเรียนครับแล้วก็ได้มาอยู่กับอาจารย์กิจครับเข้ามาอยู่บ้านอาจารย์อาจารย์ก็ดูแลมา ดีมากครับเหมือนพ่อคนที่สองครับก็คือ อาจารย์ทุ่มเททุกอย่างให้ลูกศิษย์ การกินการนอนค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารก็คือ อาจารย์ออกให้ทุกอย่างครับเลี้ยงเด็กนักบอล สามสิบสี่สิบคนครับบางช่วงนี้ถ้ามีแข่งแบบรวมกันหลายๆรุ่นก็คือเต็มบ้านเพราะผมเป็นคนซื้อข้าวผมจะรู้ดีครับก็คือมื้อหนึ่งนี่ แค่มื้อหนึ่งก็สี่ห้าร้อยแล้ว ไหนจะเช้าเที่ยงเย็นก็วันหนึ่งก็เป็นเป็นพันครับ ก็คือเงินส่วนตัวอาจารย์ล้วนๆก็ น้องๆรุ่นใหม่นะครับอยากฝากถึงว่าได้เข้ามาแล้วได้โค้ชที่มีคุณภาพได้อาจารย์ที่มีความเมตตา กับลูกศิษย์นะครับก็อยากให้ตั้งใจแล้วก็เชื่อฟังนะครับเพราะว่าทุกสิ่งที่อาจารย์พร่ำสอนอาจารย์แนะนำก็คือ มีแต่สิ่งดีครับพวกพี่ที่มาอยู่จุดนี้ได้ มีการมีงานที่มั่นคงขึ้นครับก็ มาจากคำสอนคำแนะนำของอาจารย์นะครับ เพราะว่าถ้า ระหว่างทางนี้ นักบอลการเป็นนักบอลนี่คือในระหว่างทางนี่คือแบบ มันมีสิ่งยั่วยวนเยอะ กว่าจะโอ้โหไหนจะ บางคนก็ติดเกมบางคนก็ติดแฟน ไอ้เรื่องเรื่องแบบนี่เราเห็นหลายๆคนครับแบบ มองไว้แล้วตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็พยายาม ไปให้ถึงเป้าหมายได้ครับไม่จำเป็นต้องเล่นกีฬาอาชีพอย่างเดียวก็ได้ครับอย่างที่ พอถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่า บางทีมันอาจจะ
มันมีจุดเปลี่ยนของชีวิตครับ เนื่องจากเล่นบอลอยู่แล้ว พอดีจับได้ใบแดงครับ ก็เลยเป็นพลทหารครับ หลังจากนั้นก็มันมีโควต้าของที่หน่วยเขาเปิดสอบก็ก็เลยได้ปรึกษาอาจารย์ครับอาจารย์บอกงั้นลองสอบดูไหมอยากเป็นข้าราชการไหมอะไรเงี้ยครับเพราะทุกอย่างชีวิตผมก็คือจะปรึกษาอาจารย์ตลอดครับในทุกๆเรื่องครับ จะแวะมาหาตลอดครับ ใช่แล้วพอดีมีโควต้าให้ก็คือเราก็สามารถเข้าไปสอบสอบปีแรกก็ไม่ได้ครับก็คิดอยู่ว่าจะเอาไงชีวิตต่อก็ก็ยังเล่นบอลต่อ พอปีต่อมาเราก็ไปสอบใหม่ก็เลยได้ครับก็เลย เปลี่ยนมานี่แหละครับ เปลี่ยนเส้นทางมาเป็นทหาร แต่ก็ยังเล่นกีฬาเหมือนเดิมครับ ก็ยังเล่นให้สโมสรกองทัพบกครับ
ไม่รู้จักอะไรเลยเล่นตามภาษาเด็กเฉยๆนะครับมันก็ติดเป็นนิสัยมา ถึงเวลาเราต้องเล่นเราต้องได้เล่นนะครับต้องเล่นเล่นฟุตบอลมา มันก็กลายมาเป็น ใบเบิกทางให้ให้ให้เรามาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เข้ามัธยมมาหรือไปเรียนต่อในระดับมหาลัยนะครับก็ได้ เป็นใบเบิกทางไปหลายๆที่นะครับส่วนหนึ่งก็ ไม่ส่วนหนึ่งนะครับส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแทบจะมาจากคุณครูท่านนี้นะครับอาจารย์จงกิจของเรานะครับ ขัดเกลา ฝึกฝนอบรมทุกอย่างนะครับจนได้ แต่ละคนได้ติดธงทุกคนก็เพราะ คุณครูท่าน ส่วนหนึ่งก็ เป็นความ มุมานะความอดทนของตัวเราเองนะครับฝากถึงน้องๆนะครับ ให้ให้ให้ขยันนะครับหมั่นเพียรและอดทนเพราะว่าการฝึกซ้อมเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก นะครับน่าเบื่อฝึกซ้อมซ้อมแต่อะไรเดิมๆเดิมๆทำไมให้ผมทำอะไรแบบนี้แบบนี้อยู่แบบนี้นะครับแต่ นะครับ มันมีข้อดี เยอะมากนะครับมันมีข้อดีอะไรที่เราทำซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆแล้วมันจะกลายเป็น อัตโนมัติของเราเองนะครับ อย่างเช่นการแปบอลนะครับถ้าเราแปบอลไม่ได้เลย แปบอลไม่แม่นไม่ชัวร์เลยเราจะไปทักษะอื่นหรือเทคนิคอื่นไม่ได้เลย นะครับก็ฝากถึงน้องๆนะครับแล้วก็ปัจจุบัน อบายมุขมันเยอะไม่เหมือนรุ่นพี่ๆนะครับไม่เหมือนรุ่นพี่ๆก็ตกเย็นไม่มีอะไรครับ ไปถึงแค่หน้าโรงเรียนแค่นี้นะครับส่งสาวเสร็จก็ต้องรีบกลับมาซ้อมบอลนะครับ ส่งเสร็จต้องรีบกลับมาซ้อมบอลนะครับ ต้องมาถึงสนามก่อนโค้ช เสมอ นะครับไม่เคยอาจารย์มิติไม่เคยมารอพวกพี่เลยพวกพี่มาถึงวอร์มอุ่นร่างกายเล่นจริงๆบอลรอนะครับอาจารย์มาถึงใส่ รูปแบบการซ้อมให้ได้เลยนะครับไม่ต้องมีมารอมา โค้ชมาถึงแล้วนักกีฬาอยู่ไหน
โอเคครับมีท่านต่อมาครับ เชิญครับ
สวัสดีครับผมพันจ่าอเนกเรามันต้องมีทัศนคติที่ดีครับ ไม่งั้นเราจะไม่ ไม่สามารถไปประสบความสำเร็จเหมือนอย่างพี่ๆเขาได้ครับไม่ใช่ว่าเล่นกีฬาเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อเพื่อเท่เพื่อ ให้สาวชอบหรือว่าให้ อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราต้องมีทัศนคติหรือมีเป้าหมายที่เราวางไว้ครับว่าเราอยากเล่นกีฬาเพื่ออะไร อยากไปมีการต่อยอดยังไงครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับฝากไว้น้องตรงนี้ครับผมครับ
ครับผม
ครับ
ในเรื่องของทัศน
หน้าที่การงานหรือเรียนหรือฝึกซ้อมกีฬากลับบ้านก็เป็นหน้าที่ของ ลูกที่ดีของครอบครัวอะไรเงี้ยก็คือ ทำให้ประสบความทุกอย่างครับพี่ๆที่เขามานั่งตรงนี้ก็คือก็เหลือมาทั้งหมดนะครับ ก็ที่มายืนมานั่งมาแนะแนว ให้น้องๆได้ ได้ฟังได้อะไรเงี้ย ก็ขอประมาณนี้
อ่าครับผม
อย่างชาวเรียกเนี่ยชาวเรียกนี่ผู้ปกครองนี่ ตั้งแต่ได้บอกต้องช่วยตรงนี้นะครับเพราะว่าในสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจด้วยนะครับ
เขาไปได้ยังไง เราก็ไปได้เหมือนกัน ครูก็คนเดียวกัน สนามและโรงเรียนก็ที่เดียวกัน พี่ไปได้เราก็ไปได้ ก็มีเท่านี้ครับกระชับกระชับเลย
ครับผม
ง่ายๆ
อดีตเป็นอย่างไรทำได้อย่างไรปัจจุบันก็ต้องทำได้เช่นเดียวกัน
ก็ขอให้เชื่อมั่นนะเชื่อมั่นในครูยงกิจนี่แหละ
ครับ
นะ พี่ๆเราที่นั่งอยู่ที่นี่ เคยร่วมงานในฐานะศิษย์กับครูในฐานะโค้ช กับนักกีฬาที่รั้วประสาทวิทยาคาร เคยร่วมงานกันในฐานะนักเตะอาชีพในสโมสรเดียวกัน เคยร่วมงานทั้งหมดนะครับทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับเคยร่วมกันร่วมงานกันในในนามสโมสรอาชีพเดียวกัน และ เราเคยร่วมงานกัน ในนามทีมชาติไทย ทั้งหมดนี้นะครับ คุณครูยงกิจและพี่ๆเคยไปพาทีมธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาในระดับเอเชียมาแล้ว และเราก็ได้ ตำแหน่ง นักเตะยอดเยี่ยมผู้สอนยอดเยี่ยมในระดับเอเชียมาแล้วด้วยกันทั้งนั้น มันก็คือเริ่มต้นจากที่โรงเรียนเราแห่งนี้แหละเป็นนักเตะนักเรียนของโรงเรียนนี่แหละเริ่มต้นที่นี่ประสบความสำเร็จในระดับจังหวัด ก้าวขึ้นไปเล่นอาชีพแล้วก็เล่นให้ทีมชาติครูก็เหมือนกันครูก็เป็นครูบ้านนอกคนหนึ่ง เริ่มต้นจากการเป็นโค้ชบ้านนอกคนหนึ่ง ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะอยากเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จก็ พัฒนาตัวเองนะครับเริ่มต้นจากการไปศึกษาดูงานในต่างประเทศก็ไปกับอาจารย์ชัยนะครับเยอรมันยุโรปนี่ลุยมาหมดแล้วเพื่ออยากได้วิชาความรู้มาพัฒนาลูกศิษย์ของตัวเอง นะครับใช้เงินส่วนตัวนะครับขโมยไปด้วยนะครับไม่ขออนุญาตทางราชการนะ อยากได้ความรู้มาพัฒนาลูกศิษย์ จนกระทั่งณปัจจุบัน ก็มีความรู้ มีความสามารถมีประสบการณ์ที่จะพัฒนาน้องๆรุ่นใหม่ฝากถึงผู้ปกครองนะครับ พัฒนาได้เหมือนอย่างรุ่นพี่ๆเขานั่นแหละครับ
ครับผมขอบคุณท่านอาจารย์จงกิจนะครับสุดท้ายครับคุณชัยครับ
ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทนะครับที่สำคัญ พี่หลายคนจะฝากเรื่องระเบียบวินัยมากทัศนคติ มัน มันมันต้องมาก่อนเพราะว่า มัน มันสำคัญครับไม่ไม่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เพราะว่าสิ่งที่น้องๆจะต้องเจอหรือได้รับจากท่านอาจารย์หรือบุคลากรที่ที่จะมาช่วยต่อยอด มันจริงๆเหมือนที่ที่ที่พี่เขาบอกว่ามัน มันค่อนข้างน่าเบื่อแล้วมันจำเจแล้วมันเหนื่อย วิ่งรอบสนาม จับเวลา หรือ แบบการซ้อมต่างๆมันมันค่อนข้างเหนื่อยก็อยากฝากน้องๆครับว่า อยากให้มีความมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเท มีทัศนคติในในเชิงบวก ก็จริงๆก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้สู้ๆครับ
ครับก็เป็นความภูมิใจของ ยกโรงเรียนดารุ่น
ครับขอบคุณอาจารย์สมชายครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอ้ยิ้มหน่อยก็ได้ครับท่านอย่าเครียดครับ คุณจงกิจ